เนต้าไหลเข้ากลางมาที่จูดจูดไหลต่อมาที่เอโต้ตอกส้นมาแล้วนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะจูดเบลลิงแฮมเบิลมาที่เอริคันโตนาเบิ้ลต่อให้เพื่อนแล้วแทงต่อมาที่จูดจูดตบมาที่เอริคันโตนาแล้วล็อกหนึ่งทีแล้วป่านิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะแทงมาที่เอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้ตอกส้นมาแล้วเอริคันโตนาแทงมาให้เพื่อนแล้วนิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลเข้ากลางมา one two แล้วชิปมาต่อที่เอโตยกมาให้เพื่อนแล้วโขกลูกนี้ซ้ำไปอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่เข้าสองทียังไม่เข้าอีกซ้ำอีกนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนแต่งแผนบวกกับจัดแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ที่ทุกคนเห็นต่อไปนี้เลยนะทุกคนนะเป็นสไตล์ Quick Counter ด้วยนะเป็นหน้าสามตัวที่มันยืนเรียงหน้ากระดานเป็นแถวแบบนี้เลยนะทุกคนมาก็ดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดจะแค่ไหนนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปเราชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะวิธีการแต่งก็จะประมาณนี้เลยให้เราไปเลือกแผน สี่ สาม สาม Standard มาก่อนก็ได้นะทุกคนนะแล้วขยับ ซี เอม เอฟ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเข้ามาแค่นั้นเองนะทุกคนให้มันประมาณนี้ให้ทุกคนแคปตรงนี้ไปไว้แล้วแล้วให้ทุกคนไปจัดตามไปแต่งตามได้เลยนะทุกคนนะแล้วผมก็จะสอนจัดทีมด้วยนะว่าผมใช้สไตล์อะไรบ้างอย่างเช่นที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้เลยผมก็จะใช้เซนเตอร์เป็นคู่เซนเตอร์ของ The Destroyer นะทุกคนนะเป็นสไตล์ The Destroyer คู่กันแบบนี้เลยแล้วแบ็คขวาแบ็คซ้ายผมก็จะใช้เป็น Attacking Fullback ทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะเพื่อจะเอาไว้เติมโดยเฉพาะนะทุกคนนะแล้วก็กองกลางตัวรับก็ใช้เป็น Anchorman ถ้าใครไม่มีก็ใช้ The Destroyer ก็ได้หรือ Box to Box ก็ได้ต่อมาก็เป็น เอ็ม เอฟ สองตัวก็จะเป็นสไตล์ Hole Player ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนนะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น Creative Playmaker ก็ได้หรือว่าจะเป็น Box to Box ก็ได้นะทุกคนอันนี้ไม่ตายตัวนะต่อมาก็เป็น ซี เอฟ สองข้างบ้างนะทุกคนผมก็จะใช้เป็น Goal Poacher แล้วก็ตัวกลาง เอส เอส ผมก็จะใช้เป็น Deep Lying Forward นั่นเองนะทุกคนนะถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้อันนี้ไม่ตายตัวเหมือนกันนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะแนวทางการจัดทีมนะทุกคนนะแล้วก็วิธีการแต่งแผนก็จะประมาณนี้เลยก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าทำแบบนี้แล้วจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดจะแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ หมาคนหาเจอแล้วนะทุกคน ดูทีมเราโอ้โหตึงมากๆว่าทีมเราแล้วก็ไปดูทีมเขากันบ้างว่าโหดหรือเปล่านะทุกคน โอ้โหคล้ายกันเลยบอกทุกคนแค่ เอส เอส ของเขาจะแบบยืนสูงกว่า ซี เอฟ นะแต่ของเราจะเป็นยืนหน้ากระดานแล้วก็แบบ เอ็ม เอฟ สองตัวแล้วก็จะชิดกันแบบนี้นะทุกคนก็มาตั้งค่า Individual ก็ไม่ตั้งค่าอะไรมากมายก็แค่ดับตัวของเขาสองตัวแค่นั้นเองนะทุกคนแล้วก็อันนี้มันไม่ตายตัวนะทุกคนนะส่วนการตั้งค่า Individual นี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะดับเลยนะก็จะประมาณนี้เลยมาดูกันในเกมดีกว่าว่าจะโหดหรือเปล่านะทุกคนมาเริ่มเกมแล้วโอ้โหโดนสวนก่อนโอ้โห ทีมเรายังแข็งแกร่งอยู่ทุกคน ยังไงชิปออกมา แล้วอยู่ที่พอสโกไหลออกมาที่จูดจูดให้เข้ากลางมาแล้วแทงต่อมาที่เอโต้โอ้โหเอโต้ช้าไปนิดเดียวอ่ะทุกคนยังไงคาร์ลอสแทงออกมา เข้ากลางมาที่มาลาโดน่าโดนดักไปได้แล้วอยู่ที่พอสโคเข้ามาที่เอริคาโตน่าแล้วแทงตะหลังมาโอ้โหไม่ผ่านคาร์ลอสว่ะทุกคน แต่ก็ยังได้อยู่ที่พอสโคไหลมาเบิ้ลมาหนึ่งสองหลุดไหมไม่หลุดว่ะยังไงโดนส่วนกลับเร็วแล้วโอ้โหเก็บกินหมดว่ะทุกคนหลังเราโคตรโหดนะคู่นี้นะเนต้าแล้วก็โมดินี่นะถือว่าแบบเป็นคู่เซนเตอร์ที่ผมชอบมากๆนะทุกคนดูแล้วก็กลางมาที่จูดจูดไหลมาให้เพื่อนแล้วให้มาดับทัดหนึ่งทีแล้วปั่นโอ้โห ติดส้นเท้าไปนิดนึงนะทุกคนนะฉลับออกหลังไปนะเมื่อกี้นะโอ้โหเกือบได้สกอร์ว่ะทุกคนแต่ก็ได้แค่ลูกเตะมุมว่ะ มาดูกันต่อยังไงเล่นลูกสูตร เราจะรู้ลูกสูตรเราหรือเปล่าวะทุกคน มาโอ้โห คนละตัวเลยลูกนี้ลูกสูตรไม่ได้วะทุกคนมาออรินี่ไหลออกมาที่เบนไว้เบนไว้รอเพื่อนเข้ากลางมาหนึ่ง สองสามสี่โอ้โห จะติกิตาก้านะเมื่อกี้นะเป็นตุกุตะกักแทนนะทุกคนโอ้โหมาแล้วเบิร์นมาหนึ่งที่ไหลเข้ากลางมาที่บาสโกไหลออกมาให้เพื่อนแล้วตบเข้าในมาแล้วยิงนิ่มนิ่มโอ้โห ให้บอลตามช่องได้ดีมากๆนะทุกคนนะเบิร์นเข้ากลางแล้วแบบหนึ่งสองแล้วหลุดเลยนะเมื่อกี้นะทุกคนโอ้โหสวยมากๆนะลูกนี้นะมา ดูกันต่อแล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งเม็ด ยังไงเข้ากลางมาสกาเลียไหลออกมาให้เพื่อนเอริคันโตนาเบิร์นมาที่ริมเส้นฝั่งขวาเบิร์นเข้ากลางมาแล้วม้วนม้วนแล้วยิงโอ้โห หันหลังยิงว่ะทุกคน ที่เรียกว่าจะแบบหักมานิดนึงนะถ้าหักมาหันหน้าได้นะเมื่อกี้นะหายแน่นอนนะแต่ว่ามันแบบหันหลังแล้วมันยิงก่อนว่ะทุกคน ก็ไม่ได้นะแต่ก็เกือบได้ประตูอยู่เหมือนกันนะทุกคน มายังไงโขกไปได้มาลาโดน่าตัวเล็กไปนะขึ้นไม่สู้กองหลังเราหรอกนะทุกคนถ้ากองหน้าตัวเล็กนะมา ดูกันต่อเอริคาโตน่าแทงว่าโอ้โห ไม่ถึงว่ะ ยังไงยังไงเข้ากลางมา ปีดีออกมาที่ริมเส้น ยังไงยัดเข้ากลางอีกแล้วกุลิตไหลมาเพื่อนอย่างโดนดักแล้วสวนอีกแล้วทุกคนแล้วไหลต่อมาอีกหนึ่งทีเอริคาโตน่าม้วนเข้าในมาแล้วตอกส้นมาให้เพื่อนยิงนี้โอ้โห ติดเซฟดีด้าเฉยเลยว่ะทุกคนโอ้โห จูดเน้นๆเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหผมปล่อยแบบปล่อยอนาล็อกแล้วนะเมื่อกี้นะโอ้โหยังไม่เข้าเฉยเลยดูเปิดมาอีกนะก็โขกไม่ได้ว่ะโอ้โหเซฟได้ไงทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหใครเห็นก็ว่าเข้านะเมื่อกี้ผมก็นึกว่าจะเข้านะปกติมันไม่ค่อยพลาดนะทุกคนแบบเมื่อกี้นะ โอ้โหเซฟได้เฉยเลยว่ะทุกคนดู ยังไงโดนสวนกลับเร็วแล้วว่ะ ยังดักได้อยู่ไหลออกมาเบิร์นมาหนึ่งทีสองทีแล้วมาที่เอริกาโตน่านิ่มนิ่ม โอ้โห ไม่พลาดลูกนี้นะทุกคน ถ้าเซฟได้อีกนี่โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยนะลูกเมื่อกี้นะ ถ้าเซฟแบบมันเป็นมุมแบบมุมที่มันต้องต้องเข้าอยู่แล้วอะทุกคนมุมแบบนี้นะ มาดูกันต่อ ยังไงวินิซิอุสโดนดักมาได้ไหลตอกมา แล้วแทงเร็วเลยทุกคนโอ้โหไปแล้วเอ็มบัปเป้แล้วไหลอีกหนึ่งที่แล้วยังไงไหลอีกสองที่แล้วหมวนหมวนมาก่อนเห็นเพื่อนแล้วนิ่มนิ่มโอ้โหเห็นไหมทุกคนที่ผมเอา เอ็ม เอฟ เป็น hole player ก็คือเอาขึ้นมาเติมยิงจบสกอร์แค่นั้นเองทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนอ้าว อ้าวทุกคนดูสิ ดูอันนี้สิ โอ้โหไปแล้วยังไม่แบบจบเลยนะโอ้โหไปเร็วเกินทุกคนนี่แหละผมถึงแบบไม่ค่อยอยากยิงเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแบบกดยอมแพ้ยอมแพ้นะแต่ก็ดีก็กดออกนะทุกคนก็หลายคนก็กดออกนะที่ผมเล่นมานะส่วนมากก็กดออกแล้วก็บางคนก็ยอมแพ้แบบนี้ก็ดีไปนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้นะสำหรับแผนนี้นะทุกคนนะมันเล่นง่ายมากนะทุกคนนะไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมายนะแค่แบบเราขอแค่เข้าใจการวันทูหรือว่าต้องเข้าใจการแบบยืนตำแหน่งของนักเตะของเราดีก็ถือว่าแบบใช้ได้แล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ